หลังจากที่เสือมันหายไปจากป่าเขาใหญ่เนี่ย สัตว์กินพืชคือกระทิงมันมากขึ้นพอเดินผ่านทุ่งหญ้าโอ้โห ตาแดงเต็มทุ่งเลยกูนี่คือเอาชีวิตมาเสี่ยงเลยนะ
จะตามนกเงือกเนี่ย ให้ไปนั่งเฝ้าที่ต้นไทร
บินไปกลับทางเดิม เราก็ตามไปเรื่อยๆ นกไปหยุดตามจนกว่าจะเจอรังมัน มันจะไปทางนั้นแหละ
<laughs> เออมันก็ยากนะ
เห็นนกเงือกปากย่นบินมาเข้าออกตรงพุ่มไม้เดิมเดี๋ยวบินเข้าออกอีกแล้ว เราก็เล็งแล้วเอ้ยมันบินไปหาผลไม้ทางนู้นไปหาผลไม้ทางนู้นแต่เวลาบินมาทำไมต้องลงที่พุ่มนี้ตลอดนะ แสดงว่ามีรัง
ห่างกันเนี่ย ได้กลิ่นปากเลยแหละเนี่ยห่างกันแค่นี้แหละ เออเขารู้เลยนะว่าเอ้ยเสียงนกปีปากโพงนี่หว่าอย่างเงี้ย
หมายความว่าปีนั้นผลไม้ดีการรวมฝูงยังคงยาวนานจนถึงต้นพฤศจิกาผมมักจะเดินป่าคนเดียวผมบอกที่บ้านไว้แล้วถ้า เลยเวลาที่ผมกลับบ้านเนี่ยตายผมตาย
ผลไม้ป่าคือแหล่งพลังงานสำคัญ ที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตในป่า ขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่องและสมดุล น้ำตาลไขมันแร่ธาตุวิตามินที่สะสมอยู่ในลูกไม้เหล่านี้ จะถูกส่งต่อไปยังสัตว์กินพืช และสัตว์กินพืชจะเปลี่ยนสารอาหารเหล่านั้นให้เป็นโปรตีน พร้อมส่งต่อไปยังสัตว์กินเนื้อ คือห่วงโซ่อาหารที่ซับซ้อนและยึดโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ผลไม้ในป่าที่สลับกันออกดอกออกผลตลอดทั้งปี จึงเป็นปัจจัยที่กำหนดชะตากรรมของทุกชีวิตในป่า โดยเฉพาะนกเงือกที่เกือบตลอดชีวิตกินเพียงผลไม้เท่านั้น ลูกไม้เหล่านี้จึงเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของนกเงือกโดยตรง นกเงือกหนุ่มเกาะกิ่งอย่างโดดเดี่ยว ต่างสายพันธุ์ต่างสถานที่ต่างช่วงเวลาแต่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คือเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง เพราะบินไกลจากโพรงรังมาเกือบชั่วโมง ได้อาหารมาเพียงเล็กน้อย แม้อยากจะยอมแพ้ แต่คู่ชีวิตที่รออยู่ในโพรง ทำให้พ่อนกจำต้องบินไกลออกไปอีก พ่อนกหายไปนานผิดปกติ ความหิวทำให้แม่นกกังวลว่าการตัดสินใจเข้าโพรงในปีนี้คือความผิดพลาด เมื่อต้นฤดูกาลจับคู่ เธอคิดว่าความรักที่พ่อนกมีให้ เพียงพอที่จะผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน แต่ชีวิตจริงนั้นไม่มีอะไรแน่นอน สองเดือนก่อนหน้า เมื่อฤดูกาลแห่งความรักเวียนมาอีกครั้ง แม้จะจับคู่กันมาหลายปีแล้ว แต่เมื่อถึงช่วงนี้ของทุกปี คู่รักก็จะแสดงความรักต่อกัน เหมือนเพิ่งพบกันเป็นครั้งแรก การป้อนผลไม้ของตัวผู้คือการบอกรักและสร้างความมั่นใจให้กับคู่ของมันว่า จะมีอาหารเพียงพอจนกว่าลูกจะออกจากโพรง ผลไม้ที่ตัวผู้เอามาป้อนต้องมีความหลากหลายและมีปริมาณที่มากพอ ตัวเมียจึงยอมเข้าโพรง แต่นกเงือกหนุ่มบางตัวประสบการณ์น้อย เสาะหาผลไม้มาไม่เป็นที่พอใจ ตัวเมียตัวนี้อาจไม่ยอมเข้าโพรง นกแก๊กหนุ่มเสียความมั่นใจเล็กน้อย เมื่อตัวเมียพยายามส่งผลไม้ที่ป้อนคืนมา ภาษากายบอกว่า เธอไม่ต้องการผลไม้ชนิดนี้ ในสายตาของมนุษย์อาจมองว่า คู่ของมันเรื่องมากไร้เหตุผล แต่ธรรมชาติให้นกตัวเมียเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะเข้าโพรงหรือไม่ เพราะเป็นเรื่องความเป็นความตาย
ในฤดูกาลที่นกมันเกี้ยวกัน ก่อนฤดูทำรังเนี่ยก่อนที่มันจะเข้ารังเนี่ยผลไม้ในตอนที่มันเกี้ยวและตอนที่มันเริ่มเข้า มันอาจจะมีชนิดพันธุ์ที่น้อยเกินไปในการที่มันเอามาป้อนตัวเมียเห็นว่าอาจจะตัวผู้เอามาให้น้อยเกินไป มันเห็นถึงความไม่ปลอดภัยและความไม่ ไม่สม่ำเสมอของผลไม้ที่ตัวเมียจะกล้าเข้าไปขังอยู่ในรังอันนี้เราคิดแทนเขานะจากการที่เราสำรวจพืชพันธุ์ไม้อาหารนกด้วยไม่งั้นเราพูดอย่างนี้ไม่ได้
ทุกๆเดือน นักวิจัยจะเข้าไปสำรวจพืชอาหารนกเงือกในแปลงวิจัย เก็บบันทึกข้อมูลมาตลอดกว่า ยี่สิบ ปี จึงสามารถพยากรณ์ได้ว่า ในปีนั้นจะมีนกเงือกเข้าโพรงมากหรือน้อย
สมัยที่เรายังไม่รู้เรื่องว่ามันกินอะไรบ้างเราต้องเก็บข้อมูลตั้งแต่เฮ้ยต้นอะไรมั่งวะยังไม่รู้จักก็ตั้งชื่อผิดผิดถูกถูกไม่เราไม่รู้หรอก จนพอเรามีความรู้มากขึ้นว่ามันกินอะไรเก็บเมล็ดมาเพาะแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำเขาเรียกว่าแปลงถาวรขึ้นมาเป็นตัวแทนของป่าในการที่เราจะศึกษาการให้ผลผลิตการออกดอกออกผลอะไรก็แล้วแต่แปลงละหนึ่งเฮกแตร์ก็คือร้อยเมตรคูณร้อยเมตรเนาะ หนึ่งเฮกโตเมตรอะเอาสิบแปลงเป็นตัวแทนของป่าให้มีหลากหลายแล้วก็ทำเดือนละครั้งตอนนี้ทำมาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วนะ เราเข้าไปเพื่อดูอะไร ทุกเดือนเข้าไปดูว่าต้นที่เราตอกเบอร์ไว้เนี่ยทั้งที่เราให้เบอร์ไว้ ว่าต้นนี้หมายเลขอะไร เนาะเดือนที่แล้ว มันเป็นอะไร อาจจะเป็นใบแก่มาเดือนนี้ก็ใบแก่อีก แล้วก็ ผัดไปเมื่อเดือนต่อไปอาจจะเป็นใบใบอ่อนแก่เพราะจากอ่อนแก่อาจจะเป็น มีดอกพอมีดอกจากมีดอกแล้วเมื่อเริ่มมีผล
อันอันนี้เป็น เขาเรียกต้นตังตาบอดนะก็เบอร์เป็น เบอร์อะไรเบอร์สองหกเก้าคือสมัยก่อนเราติดเบอร์แบบนี้แต่ว่าปัจจุบันบางทีมันมีพวกคน สงสัยพวกมาหา หาของป่าแล้วมาล่าสัตว์เนี่ยบางทีมาดึงเล่นตอนหลังเราเลยใช้วิธีแบบตอก ตอกเป็นเบอร์แบบนี้ มันจะได้ดึงยากๆหน่อย เออก็ตอกเป็นเบอร์แบบนี้เออ
เบอร์นี้บอกอะไรเราบ้าง
บอกแล้วว่าคือ ต้นนี้คือต้นอะไร ลักษณะใบเป็นยังไงดอกเป็นไงผลเป็นไง เป็นต้นต้นหนึ่งของต้นไม้ในแปลงนี้ อย่างเงี้ยเราก็เดินดู แล้วก็บันทึกไว้มามาดูศึกษามาดูทุกเดือน
สมมติดูข้างบนแล้วไม่แน่ใจก็เดินดูที่พื้นว่ามันตกเป็นผลแก่ผลอ่อน มันจะทำให้เราคาดการณ์ได้ว่าในฤดูทำรังต่อไปเนี่ยผลไม้อะไรมารองรับ
นกเงือกขนาดเล็กจะเข้าโพรงก่อน เจ้านกเงือกสีน้ำตาลคอขาวมุดเข้าโพรงโดยไม่ลังเล ตัวผู้คาบผลไม้สร้างความมั่นใจให้ตัวเมีย แม้ผลไม้ในป่าจะมีน้อยกว่าปีที่แล้ว แต่นกสายพันธุ์นี้มีผู้ช่วยป้อนหลายตัว โอกาสประสบความสำเร็จจึงมีมากกว่านกเงือกขนาดใหญ่ โพรงรังนี้ถูกซ่อมแซมพร้อมใช้งาน แต่นกกกคู่นี้ยอมทิ้งโอกาสสร้างครอบครัว ตัวเมียไม่เสี่ยงเพราะรู้ว่าคู่ของมันหาผลไม้ไม่พอเลี้ยงลูกแน่นอน ส่วนอีกโพรงห่างไปเก้าร้อยเมตร ตัวเมียเริ่มขังตัวเองแล้ว แม่นกเชื่อมั่นว่าคู่ของมันหาอาหารเก่งกว่าใคร
คือถ้าเท่าที่เราเห็นมาเนี่ยมันมีบางปีที่แบบ ไอ้ นกเข้าโพรงน้อยมากเนี่ยซึ่งเรามาเทียบเทียบดูเนี่ยมันก็ มันตรงกับช่วงที่แบบผลไม้มันน้อย
ประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันมีไทรอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งมันต้องออกผลมารองรับให้มีการเกี่ยวกันมันมาเกี่ยวกันที่ต้นแล้วก็มันมีการป้อนถ้าไทรชนิดนั้นน้อยเนี่ย มันบอกได้เลยว่าปีปีปีนั้นน่ะนกอาจจะเข้ารังน้อยเลยเหมือนกัน
ถ้าอาหารไม่พอเนี่ยมันบางทีมันไม่เข้าเลยนะ ไอ้ตัวไหนที่แบบมันพยายามเหมือนกับพยายามลองเข้าดูมันดีเข้าไปแล้วก็ ไม่สำเร็จอ่ะหมายถึงเข้าไปแล้วก็ออกจากโพรงก่อน
ในช่วงแรกของงานวิจัยต้องเริ่มต้นจากการหาโพรงนกเงือกเพื่อที่จะเฝ้าเก็บข้อมูล แต่โพรงนกเงือกในช่วงเวลานั้นอยู่ในป่าลึกจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ถ้าจะตามนกเงือกเนี่ย ให้ไปนั่งเฝ้าที่ต้นไทร นกเนี่ยมันจะมาหากินที่ไอ้นั่นก่อนแล้วพอหลังจากนั้นมันบินไปทางไหนให้เดินตามไป <laughs> เออมันก็ยากนะ
เฝ้าที่ต้นไทร เฝ้าที่ต้นไทรสุกอะไรเงี้ยพอเจอลูกไทรสุกหรือผลไม้สุกเนี่ย นกมันจะบินไปทางเดิม บินไปกลับทางเดิม เราก็ตามไปเรื่อยๆ ตามจนกว่าจะเจอรังมัน
พอรับตาไปนี่เขาก็ต้องไปรอตรงนู้นไงเผื่อมันมารอบใหม่
เราเราเฝ้าไม่ใช่เฝ้าวันเดียวบางทีสองสามวัน ช่วงนี้จะหารังนกได้ง่ายนกจะเข้าไปป้อนที่พุ่มไม้แล้วป้อนเสร็จมันออกมาฮะพฤติกรรมนกป้อนเสร็จเนี่ยมันจะเช็ดปากตัวเอง เช็ดถูไปกับกิ่งไม้คือทำความสะอาดปากมันเกาะอยู่นั้นสักระยะถึงจะบินไป เนี่ยเราเห็นนกทำพฤติกรรมแบบนี้ลองไปดูเลย มีรังแน่นอนพอไปที่รังเราอาจจะไม่เห็นรังมันให้ดูบริเวณข้างล่างฮะ มันจะมีเมล็ดไม้และขี้ของมันเต็มไปหมด
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าผมเดินดูต้นไม้อยู่ผมก็ได้ยินเสียงเนี่ยนก เวลามันเข้าไปใหม่ๆมันก็จะปิดปากโพรง อย่างเงี้ยนะเสียงเงี้ย ผมเอ๊ะเสียงเหมือนนกปิดปากโพรงเลยแล้วผมก็ส่องส่องดูอ้าวเจอโพรงนกเนี่ย
ลูกไม้ในป่ายิ่งมีน้อย สัตว์ที่ใหญ่กว่ามีกำลังมากกว่าก็ไม่ยอมแบ่งปัน ทุกชีวิตต้องเห็นแก่ตัวเพื่อความอยู่รอด มะเดื่อออกลูกเต็มต้นมากว่าสองสัปดาห์แล้วและจะทยอยสุกไปเรื่อยๆเปิดโอกาสให้เจ้าหมีขอเข้าจับจอง คอยเก็บกินลูกสุกที่หอมหวานแล้วไม่ยอมไปไหนคอยเฝ้าลูกมะเดื่อที่จะสุกลูกถัดไป พ่อนกกกต้องยอมถอยไปก่อนมะเดื่อยังเหลืออีกเยอะ มีเวลาที่จะวนกลับมาในโอกาสหน้า แต่หมีขอคงไม่ยอมละทิ้งมะเดื่อไปง่ายๆแน่นอน ในสถานการณ์ที่ต้องแย่งชิงผลไม้ ชะนียังมียอดอ่อนใบไม้ประทังชีวิตได้สบายๆแต่สำหรับนกเงือกต้องการผลไม้เท่านั้น การบินไปหาผลไม้ไกลออกไปเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยมากกว่า ไทรต้นนี้ไม่ติดผลเลย ทั้งที่ปีก่อนในช่วงเวลาเดียวกันลูกดกเต็มต้น ส่วนไทรต้นนี้เคยให้ลูกสม่ำเสมอแต่ปีนี้ติดลูกช้ามากสุกไม่ทัน แม่นกเงือกในโพรงอาจรอไม่ไหว พ่อนกพยายามค้นหาลูกไม้ที่สุกทั้งทั้งที่รู้ว่าคงไม่มี ปกติแล้วนกเงือกสีน้ำตาลคอขาวจะมีผู้ช่วยป้อน สามถึงสี่ ตัว แต่เมื่อเฝ้าดูตลอดทั้งวันปีนี้มีผู้ช่วยป้อนเพียงตัวเดียว แม้จะมาเกาะแต่ไม่ได้เข้าป้อน เสียงตัวเมียร้องขออาหารเพิ่มบ่งบอกถึงความผิดปกติ แม่นกเพิ่งวางไข่เริ่มกังวลว่าอาหารจะไม่พอเลี้ยงลูกๆ ลูกตาเสือใหญ่ที่เป็นอาหารสำคัญฤดูกาลนี้ติดลูกน้อยมาก วิกฤตครั้งนี้ขึ้นอยู่กับอะไรกันแน่
ก็ขึ้นอยู่กับภูมิ อากาศ ฟ้าฝนใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อร้อนมากไปเนี่ยมันออกดอกแต่ดอกมันร่วงหมดอ่ะ มันรับกับกระแสความร้อนไม่ไหว อันนี้เกิดจากการที่เราเช็คชีพลักษณ์หรือว่าเช็ค ในแปลงสำรวจพันไม้นี่แหละ ทำให้เรารู้และคาดการณ์ได้บอกโอ้พอเห็นการออกผลของผลไม้ปีนี้นกเข้ารังไม่ดี
กว่าหนึ่งชั่วโมงที่พ่อนกบินไกลจากโพรง ผลไม้ที่อยู่ในกระเพาะพักพร้อมจะย่อยเพื่อให้ตัวเองได้มีพลังงานแต่ก็ทำไม่ได้ ชีวิตของตัวเมียที่ขังตัวเองในโพรงสำคัญกว่า
มันคงจะไปแบบขวนขวายแต่ว่า ด้วยความที่ป่า มันไม่มีเหมือนกับไม่มีอาหารเออมันก็ไม่รู้จะทำไง เกิดปรากฏการณ์เอลนิโยนะ เอลนิโยนี่คือแล้ง พอรุนแรงแล้วมันส่งผลถึงป่าว่าผลไม้มันก็น้อย ส่งผลถึงผลไม้เนี่ยมันก็ส่งผลถึงสัตว์ที่มันกินผลไม้ จากนกเงือกที่เคยเข้าโพรง แบบหลักๆก็คือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ปีนั้นอ่ะเข้าแค่สิบประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไอเอลนิโยอะไรมันเกิดของมันอยู่แล้วแต่ว่าพอมันมีไอ้ไอ้ภาวะเรือนกระจกโลกร้อนอะไรเงี้ยนะมันจะทำให้เนี่ยเกิดบ่อยขึ้น แล้วก็รุนแรงขึ้น
ความละอายใจของพ่อนกที่หาอาหารได้น้อยมากไม่กล้าสู้หน้าคู่รัก ตัวเมียได้ยินเสียงปีกของพ่อนกหลายนาทีแล้วจึงร้องเรียกขออาหาร ในที่สุดพ่อนกก็ต้องกล้าที่จะบอกความจริง จำนวนลูกไม้ที่ป้อนและภาษากายของพ่อนกบอกให้แม่นกรู้ว่าการวางไข่ในปีนี้ต้องสิ้นสุดลง หมีขอจากไปแล้วแต่นกกกก็มาไม่ทัน มะเดื่อลูกที่สุกงอมก็ถูกยึดครองโดยครอบครัวชะนีมือขาวตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ หมีควายขนาดมหึมาคือผู้อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของรายล่าสุด นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่ครอบครัวนกกกต้องตัดสินใจ การกระเทาะปากโพรงเริ่มต้นขึ้นแล้ว ทั้งทั้งที่เพิ่งเข้าโพรงได้ไม่นาน ต่างก็ต้องเอาชีวิตรอด ไม่ใช่ความผิดของพ่อนกที่หาอาหารไม่ได้ แต่เป็นเพราะธรรมชาติแปรปรวน หรืออาจเป็นความตั้งใจของธรรมชาติที่จะควบคุมปริมาณของนกเงือก
ธรรมชาติมันจะเป็นตัวกำหนดเองเพราะถ้านกเงือกมากเกินไป เวลาที่มันขยายพันธุ์โดยที่ลูกมันฟักออกจากไข่นะมันต้องไปฆ่า ฆ่านกเล็ก ลักไข่ เอากระรอกเอาแมลงมันควบคุมก็จริงแต่ทำให้ประชากรของสัตว์อื่นก็ต้องลดลง มันก็ถึงมีผู้ล่านกเงือกก็คือหมาไม้และความไม่สำเร็จของนกเงือกก็คือเป็นตัวลดทอนประชากรเพื่อให้สัตว์อื่นมันโตขึ้นมา
เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว หากรอจนลูกฟักเป็นตัวและแม่นกผลัดขน ความเจ็บปวดจะทวีคูณเมื่อต้องเห็นลูกอดอาหารตายคาโพรง แม้แต่แม่นกเองก็อาจจะเอาชีวิตไม่รอดแม่นกกรามช้างเลือกรักษาชีวิตตัวเองเพื่อรอโอกาสในฤดูกาลหน้า เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าผลไม้สามารถกำหนดความเป็นไปของทุกชีวิตในป่า นกเงือกเป็นเพียงตัวแทนที่สะท้อนภาพของชะตากรรมนั้น พ่อนกตัวนี้มีปีกที่แข็งแรง มีประสบการณ์สูงบินมาไกลและรู้ว่าในภาวะขาดแคลนเช่นนี้ลูกไม้จะซ่อนอยู่ส่วนไหนของป่าครอบครัวนี้ฝ่าฟันอุปสรรคมาจนถึงช่วงที่ลูกนกต้องการอาหารที่เป็นโปรตีน แม่นกก็ออกจากโพรงมาช่วยป้อนอีกแรง ถ้าไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ลูกนกจะออกจากโพรงหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือน ความสำเร็จหรือความล้มเหลว ชะตากรรมที่ถูกกำหนดโดยผลไม้ ผลไม้ถูกกำหนดโดยสภาพอากาศ สภาวะเรือนกระจกทำให้สภาพอากาศแปรปรวน และมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตเดียวที่สร้างสภาวะเรือนกระจกนั้น มนุษย์ตกเป็นจำเลยอีกเช่นเคย วงจรชีวิตนกเงือกกับคนซ่อมรังคล้ายจะมีชะตากรรมที่ผูกโยงไว้ด้วยกัน ถ้าในวันข้างหน้าป่าลดลงจนไร้นกเงือก อาชีพคนซ่อมรังก็คงหายไป ไม่มีนักวิจัยเดินอยู่ในป่าอีกแล้ว หากวันนั้นมาถึงจริงๆ โลกนี้อาจจะไม่เหลือใครเลย เพราะถ้าไม่มีป่า ไม่มีนกเงือก ไม่มีธรรมชาติ มนุษย์ก็คงอยู่ได้ไม่นาน